อ่ะลูกพูดเลยเพราะเมื่อวานเราพูดไม่พร้อมกัน
โอเคให้หนูพูดใช่ไหม
โอเค one one two three
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำอ่ะ
พูดเลยครับ
หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 18 ตุลาคม พศ 2567 ค่ะ คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตบวก 10.01 ครับ อยู่ที่ 1495.02 ครับ ก็ลุ้นขึ้น 1,500 นะครับ มูลค่าการซื้อขาย ตัวนี้ 60,000 ล้านบาทครับ นี่ 60,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลอยู่ตรงที่รับโมเมนตัมกนง.หั่นดอกเบี้ยต่อเนื่อง แต่ยังไร้ปัจจัยใหม่ ก็ ลุ้นขึ้น 1,500 แต่ยังไม่มีปัจจัยภายในบวกนะครับ อันนี้ แนวรับจะเป็น 1480 ครับ นี่ แนวต้านอยู่ที่นี่ครับ 1510 ครับ ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
โอเค
ต่างชาติขายออก 2.5 พันล้านบาท กองทุนซื้อเข้า 800 ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า 600 ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า 1,000 ล้านบาทค่ะ
จุดที่หนึ่งครับ SVI
SVI พ่อพูดก่อนเลย SVI ราคา 7 บาท 85 สตางค์ค่ะ บวกเท่าไหร่อ่ะ
บวก 30 สตางค์ครับ
โอเค
แล้วก็แนวรับจะเป็น
อยู่
ใน Time Frame Day สายกราฟนะครับ จะเป็น 7 บาท 20 แล้วก็มีแบงเกอร์เข้าวันที่ 1 ตุลาครับ ทยอยสะสมเข้านะสำหรับ SVI ครับ แนวต้านจะเป็น ต้านแรกนะครับ8บาท 10 สตางค์ครับ Time Frame 15 นาทีของ SVI เขาขึ้นไปที่7บาท 95 แล้วก็ลงมาปิดที่7บาท 85 ก็ไม่มีอะไรครับ พยายามสะสมนะ เป็นถ้าดู Time Frame Day จะเห็นว่ายกตัวขึ้นมาเนาะ ถ้าไปดู Time Frame Week จะเห็นว่า เหมือนจะลงสุดเวฟที่7บาท 25 แล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ สำหรับ SVI ครับ
SVI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 34 ล้านบาทค่ะ
กราฟสวย
แนวรับ7
พูดเลย
แนวรับ7แนวรับ7บาท45สตางค์แนวต้าน8บาท10สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น8บาท50สตางค์ค่ะ
เป็นหุ้นที่กราฟสวยที่สุดของวันนี้นะครับ
อืม
เปิดที่7บาท60ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่7บาท95 แล้วก็ลงมาปิดที่7บาท85ครับ ตอนนี้ก็เบรกไปทุก EMA แล้วครับ EMA 89 จะเป็น7บาท79 EMA 200 จะเป็น7บาท66ครับ RSI 55.02 ครับ volume ซื้อเข้า 2.4 ล้าน ขายออก 1.7 ล้าน ATC 100,000 ครับ
ส่วนงบของ SVI มีกำไรค่ะ
ตัวต่อไป เขามีหน้าลูกไหมเนี่ย ตัวต่อไปนะ TTCL
TTCL ราคา 2 บาท 84 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น2บาท76ครับ น่าจะเป็น52 week low เปล่า2บาท76ซึ่งเป็น
ใช่ใช่
วันที่ 13 กันยานะครับ ตอนนี้ก็พยายามสะสม แล้วก็วันนี้มีจุดที่น่าสนใจก็คือเขามีข่าวด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ
Time Frame อุ้ยแนวต้านพ่อยังไม่พูด แนวต้าน2บาท90ครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปรอเส้นแดงครับ2บาท98สตางค์ Time Frame 15 นาทีปิดสวยไหมเนี่ย สะสม
สะสม
มันยังไม่มีอะไรครับ
TTCL เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value และ Day อยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 80 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 90 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 96 สตางค์ค่ะ
ทรงกราฟยังไม่สวยนะ พยายามจะยืนให้ได้ เปิดที่2บาท88ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่2บาท90แล้วก็ลงมาปิดที่2บาท84สตางค์ครับ ปิดต่ำกว่าจุดเปิดนะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็มี พยายามสาย EMA ครับ พยายามไปกลับที่ EMA 89ครับ3บาท21สตางค์ RSI ยังเป็นโซนล่างครับ 39.13 วอลลุ่มซื้อเข้า 300,000 ขายออก 200,000 ATC 100,000 ครับ
ส่วนงบของ TTCL มีกำไรค่ะ
แต่ว่า TTCL เขามีข่าวนะครับ เขามีข่าวจากคุณอินไซต์บอกว่า
ใช่
TTCL คว้างานโครงการก่อสร้างโรงงานผลิตไฮโดรเจนสีเขียวเชิงพาณิชย์ครับ ที่ประเทศลาวนะครับ 1,200 ล้านบาทนะครับ ไม่ใช่ 1,200 ล้านกีบนะ อันนี้ข่าวจากหุ้นอินไซต์ครับ เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับ ตัวนี้ก็ปิดด้วยเนาะ ตัวต่อไปนะครับ
ค่ะ
Samtel ตัวนี้เหมือนเคยติดสแกน
แป๊บหนึ่ง
แต่ว่า น่าจะ overbought แล้วแหละ ดูท่าเนี่ย
แซมเทลราคา 6 บาท 10 สตางค์บวก 15 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น5บาท75นะครับสำหรับสายกราฟ ต้านเป็น high ใหม่ไหมเนี่ย ต้านเป็น6บาท25ถ้าเบรกได้เป็น high นะ เป็น high ในห่วงนี้นะครับ เป็นหุ้นที่ high ไปแล้วนะ สีแดงแล้วด้วย overbought ใช่ไหม
ใช่ overbought
ปิดโดดด้วยนะครับสำหรับแซมเทล
แซมเทลเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value และเดอยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 85 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 25 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 60 สตางค์ค่ะ
เปิดที่ 6 บาทถ้วนครับขึ้นไปสูงสุดที่6บาท25แล้วก็ลงมาปิดที่6บาท10ส่วนตัวมองว่า high ไปแล้วแล้วก็เสี่ยงพักตัวด้วยนะครับสำหรับแซมเทล เบรกไปทุก EMA แล้วครับเป็นหุ้น high overbought เรียบร้อยครับ RSI 74.98 ครับ volume ซื้อเข้าไม่สวยนะครับซื้อเข้า 300,000 ขายออก 400,000 ATC 100,000 ครับ
ส่วนงบของแซมเทลมีกำไรค่ะ
overbought เรียบร้อยนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น่าจะเคยติดสแกนเรานะ
6 บาท อ่า
ถ้าจำไม่ผิด
แต่6 บาท 25คือ52 week high นะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคครับ
ก็ลุ้นเบรกเหมือนกัน แต่ว่าต้องดู volume ด้วย
ดูหน้างานครับหุ้นแบบนี้ดูหน้างาน ตัวต่อไปเนาะ
ค่ะ
SCAP
SCAP
ตัวนี้เหมือนจะเคยติดสแกนลูกเคยได้กลับไปดูไหม
ไม่ได้กลับไปดู
ครับ
SCAP ราคา 2 บาท 26 สตางค์บวก 4 สตางค์ค่ะ
แนวรับจะเป็น2บาท4สตางค์ครับ ต้านจะเป็น ต้านแรกเนาะ2บาท34ครับ36 2บาท36ต้านถัดไปก็จะเป็น2บาท58สตางค์ครับ Time frame 15นาที ไม่มีอะไรครับ
SCAP เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value และเดอยู่ที่ 15 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 16 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 32 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 42 สตางค์ค่ะ
เปิดที่2บาท20ครับขึ้นไปสูงสุดที่2บาท28แล้วก็ลงมาปิดที่2บาท26สตางค์ครับ ตัวนี้ break EMA 89แล้วที่2บาท7ไปรอลุ้น break EMA 200ครับ2บาท46สตางค์ RSI 58.31ครับ volume ซื้อเข้า3ล้านขายออก3ล้าน ATC 6แสนครับ
ส่วนงบของ SCAP มีกำไรค่ะ
ตัวสุดท้ายเนาะ
ใช่
VGI ครับ
VGI ราคา 2 บาท 94 สตางค์บวก 24 สตางค์ค่ะ
พรุ่งนี้ต้องพัก VGI พักเราก็มารอแถวแนวรับเนาะ
ใช่
ประมาณนั้นนะครับแนวรับจะเป็น2บาท72ครับ ต้านจะเป็น3บาท10สตางค์ถ้าเบรกได้ก็ เป็นไฮใหม่ไหมเนี่ยต้องดู ใช่ไหมเบรกได้เป็นไฮใหม่ไหม เป็นไฮใหม่นะครับ
โอเค
Time frame 15 ของ VGI ครับมี volume ทยอยเข้า แต่ถ้าบวกเยอะขนาดนี้ก็ปกติตามนิสัยนะ พักครับ
VGI เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 1,200 ล้านบาทค่ะ
โอ้โห
แนวรับ
เท่าไหร่ครับ
แนวรับ 2 บาท 80 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 4 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 15 สตางค์ค่ะ
เปิดที่2บาท72ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่2บาท3บาท4สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่3บาท4สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่2บาท94ครับ ตอนนี้ไฮไปแล้วเนาะเบรกทุก EMA ครับ RSI 61.0605แหม volume ซื้อเข้า 247 ล้านครับ ขายออก 182 ล้าน ATC 19 ล้านครับ
ส่วนงบของ VGI มีกำไรค่ะ
หมดหุ้นครับ ใช่ไหม
มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ PG 247 ล้านบาท มี LEE 9 ล้านบาท แล้วก็มี LH 7 ล้านบาทค่ะ หมดแล้วที่น่าสนใจ
ไม่มีข่าวอะไรเนาะ มีข่าวหุ้น SMK อ่ะ
ไม่มีแล้ว
สินมั่นคงอ่ะ ที่บอกว่าจะหลุดจาก พรุ่งนี้จะหลุดออกจากตลาดหลักทรัพย์นะ ใครที่ติดสินมั่นคงอยู่ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ 0% ครับ โอเคเนาะ หมดข่าวหุ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันศุกร์ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ